สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สินครองนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส กว้างฟ้า โบราณสถาน ส่งน้ำกระเทือนเกียรติเมืองไทยกระจรไปทั่วแดนไกล
ครับช่วงของข่าวเด่นประเด็นสำคัญวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้ากับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับวันนี้ท่านมาที่ห้องส่งนะครับยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณออสค่ะเอ๊ะวันเด็กแล้ววันไหนนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันที่สิบสามนั่นสิเออเผอิญพี่ตอนนี้พี่เรียนหลักสูตรกฎหมายมหาชนของเขาเรียกปรมยี่สิบสามเนาะของเอ่อพระปกเกล้าพี่ก็แอบเถียงอาจารย์เหมือนกันพอดีพี่เป็น ประธานวิชาการของหลักสูตรนี้เขาก็ให้จัด ผู้มาบรรยายอ่ะวันที่สิบสามพี่บอกว่า มันวันเด็กนะคะแล้วไปวันอื่นได้ไหมเขาก็บอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะพี่เราไม่ใช่เด็กจริงๆเด็กผู้ใหญ่เนี่ยต้องพาเด็กไปเที่ยวจริงไหม
อืมครับ
ทีนี้ก็เลยวันที่สิบสามเนี่ยก็จะมีเพื่อนพี่ชื่อท่านเอกอัครราชทูต พี่ชื่อพี่ช้างนะคะนพพรอัจฉริยวณิชเนี่ยไปบรรยายที่หลักสูตรปรมยี่สิบสามก็วันวันเสาร์เนี่ยค่ะวันเด็กเพราะฉะนั้นเด็กหญิงสิริรัตน์ก็ต้องไปดูแลเพื่อนไง <laughs> ไปดูนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันที่สองกุมภานะวันนี้พี่หัวข้อของพี่ก็คือกำเนิดวปออ่า
ครับ ครับ
คราวนี้วปอจริงๆแล้วกำเนิดวันที่สองกุมภานะแต่ทำไมพี่มาพูดก่อนเพราะเดี๋ยววันที่สองกุมภาจะจ๊ะกันจ๊ะแปลว่าชนกัน
ครับ
วันที่สองกุมภาก็จะมีกำเนิดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกวันนั้นพี่ต้องวิ่งรอกสองจุดเลย
อืมครับ
กำเนิดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันที่สองกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะคะวันก็เลยพูดวปอไว้ก่อนด้วยเหตุที่ว่ามีรุ่นพี่วปอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
นะก็คืออ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่คือเข้าปีห้าสี่จบปีห้าห้าอย่างพี่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นพี่ตุ๊กเนี่ยนะสิริรัตน์ชูกลิ่นเนี่ยเข้าปีห้าห้าจบปีห้าหก ใช่ไหมคะก็เลยเรียกว่าของเขาเป็นปีห้าสี่
ครับ
ของพี่ตุ๊กเป็นปีห้าห้าเรียกว่าวปห้าห้าแต่รุ่นพี่ตุ๊กเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ อ่า ต้องมีคุณสมบัติพิเศษถ้าถ้าไม่ตลกก็จะไล่ออกจากรุ่นเพราะเป็นรุ่นห้า เอาขำๆหน่อยนะคะเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะหลับไปซะก่อนนะคะเมื่อวานเนี่ยก็มีเอ่อรุ่นพี่มามามาพักนะคะเป็นวปห้าสี่ซึ่งสนิทกันมากเลยนะก็จะมีท่านสดิษฐ์นะคะท่านสดิษฐ์พรหมวงศ์ที่เคยเป็นอธิบดีกรมทางหลวงและเป็นรองปลัดกระทรวงคมนาคมแล้วก็ท่านพี่แดงนะคะพันชนิตาบุญครองและ
ครับ
วี ไอ พี มากมายรุ่นพี่อีกสามสิบคนมาพักที่โรงแรมรอยัลแม่โขงดาคาคือวปห้าสี่หรือปรม หก อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้กันฟังว่ามันทำไมต้องต้องมีวปอปรอเอ่อววปมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นไงวันนี้ก็จะในหัวข้อเรื่องว่ากำเนิดวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะคราวนี้วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยหรือเรียกว่า
ครับ
ชาวบ้านเฉยๆเรียกว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดนะคะซึ่งตอนนี้ ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการก็จะข้างหน้ามีพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาราชอยู่บนคอช้างนะคะที่จะทำกระทำยุทธหัตถีนะคะคราวนี้ ในในเนี้ยก็จะมีในวิทยาลัยเนี่ยมีอยู่สามสามโรงเรียนมั้งงั้นเถอะมันจะเป็นรั้วใหญ่ในสามสิบเจ็ดไร่
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าที่มาที่ไปใครเป็นคนให้กำเนิด
ครับ
ดีไหมคะดำรินี้เริ่มมาจากตอนที่จอมพลแปลกจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะดำริที่จะให้มีเหมือนกับ เอ่อการประสาทวิทยาการทางด้านการป้องกันราชอาณาจักรให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายทหารพลเรือนเพื่อให้เกิดสำนึกว่าการตระหนักในความรับผิดชอบร่วมกันที่ต่อสู้ป้องกันจัดสรรพกำลังปกครองและรักษาความสงบของประเทศไทยก็คือให้รักชาติว่างั้นเถอะ
ครับ
จำได้ไหมช่วงนั้นมีเพลงรักชาติเยอะแยะมาก บ้านเกิดเมืองนอนเลยที่เราเอาเคยมาลองแล้วก็
ครับ
ว่าจะโดนลิขสิทธิ์จำได้ไหมคุณออน
ครับ
เยอะแยะมากมายตอนนั้นแล้วก็เราก็ต้องใส่หมวกด้วยซึ่งพี่ตุ๊กชอบเลยชอบใส่หมวกนะคะคราวนี้จนมาจบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ตั้ง ถามว่าครั้งแรกตอนเนี้ยวปอปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่วิภาวดีรังสิตนะคะอยู่ตรงข้ามกับราบหนึ่งกองพลทหารมาที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ กองพลทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์แต่ว่าอยู่บนติดติดกับโรงเรียนอะไรหน้าใหญ่ๆนะคะคราวนี้ก็อยู่แถวดินแดงแต่เดิมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะคุณออส
ครับ
อยู่ที่ตรงคุณออสจำกระทรวงกลาโหมได้ไหม ที่แต่ก่อนเขามีปืนใหญ่ปืนใหญ่เป็นยิงเข้าไปใน
ปืนใหญ่
วางเข้าไปในแล้วก็มีคนไปบอกคุณช่วยเอาออกเลยยิงข้างนอก
ปืน อา <laughs> ครับ
เขาไปยิงใส่วัดพระแก้วมั่ง ใส่จริงๆปืนใหญ่ไม่มีลูกยิงถูกก็ตายดอกเนาะมันบอก
อะฮะ ครับ
มันไม่สำคัญหรอกแล้วก็หันไปที่หลักเมืองมั่งอะไรมั่งนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะคุณออส
ครับ
สร้างด้วยเงินก็ตอนนั้นไม่เท่าไหร่นะไม่กี่บาทก็สร้างเสร็จก็เป็นอะไรที่แบบ work มากเลยประมาณเจ็ดล้านบาทโอ้ถูกมากเลยตอนนั้นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะแล้วก็เปิดในนามที่ตั้งชื่อว่า เป็นส่วนหนึ่งของกรมเสนาธิการกลาโหมอีกส่วนหนึ่งใช้เป็นที่ประชุมองค์การป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียอาคเนย์หรือเรียกว่าซีโต้ ซีโต้ย่อมาจากคำว่า Southeast Asia Treaty Organization ไปพ้องกับของเอ่อยุโรปเรียกว่า NATO
อ่า ครับ
ก็คือ North Atlantic อะนะไหม
ครับ
Treaty Organization NATO ของเราเป็นซีโต้อ่ะคราวนี้ครั้งแรกที่เปิดในสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดรุ่นหนึ่งเลยนะคะ รุ่นหนึ่งรุ่นนี้มหัศจรรย์มากเลยเพราะว่าเป็นรุ่นที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเรียน
อืมครับ
ทรงเรียนเออแล้วก็รับพระราชทานแต่ก่อนโหดังมากเลยนะรับพระราชทาน
ครับ
อ่าเรียกว่าปริญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
คนที่ได้เรียนรุ่นสมเด็จพระนางเจ้านี้ต้องโหจารึกไว้เลยพี่เนี่ยแบบชื่นชมมากเลยนะคะคราวนี้ต่อมาเอ่อแล้วก็ ท่านก็จะให้เข้าเฝ้านะรัชกาลที่เก้าก็ให้เข้าเฝ้าที่ตำหนักภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่ และมีกระแส พระราชดำรัสกับข้าราชการและนักศึกษาตอนหนึ่งว่าการวิจัยของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจะต้องตรงไปตรงมาและจริงจัง มีความคิดเห็นร่วมกันอย่างไรก็เสนอไปอย่างนั้น ไม่ต้องเกรงใจว่าจะถูกไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป โดยคิดให้ได้ว่าไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชาดีกว่าพ่ายแพ้ศัตรู โอ้โหเป็นคำที่พี่ประทับใจมากเลย
ครับ
คือสมมติลูกน้องระดับประมาณเวลาเรียนมปออย่างสมัยพี่ตุ๊กเรียนก็จะเป็นรองผู้ว่า รองอธิบดีอะไรเงี้ยไปเรียนกำลังจะขึ้นมางั้นเนี่ยพวกเขาเรียกว่าพวกอย่างเติร์กเนาะสมัยก่อนเรียกพวกอย่างเติร์กจะขึ้นก็อาจจะแบบเกรงใจนายไม่กล้าเขียนวิจารณ์ท่านบอกเอาเลยลุย
ครับ อืม ครับ นะครับ
อ่ารัชกาลที่เก้าบอกว่าเอาเลยลุยเพราะว่า
อืม
ไม่เห็นแก่ได้อินได้ผมเห็นแก่ประเทศชาติดีกว่าพ่ายแพ้กับศัตรูอันนี้ work มากเลยนะคะคราวนี้ต่อมาเราก็ย้ายเนื่องจากมันคับแคบ เราก็ย้ายไปอีกสามสิบเจ็ดไร่ เยอะมากเลยไปอยู่ที่ตรงที่ว่าเนี่ยวปอปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่ง ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการ เอ่อสองพันห้าร้อยแปดนะคะยายต่อมาเนี่ยพี่โอนเอกสารเยอะมากเลยเอ่อ เยอะแยะเดี๋ยวเอ่อก็จะมีการ การเพิ่ม จำนวนคนแต่ก่อนมีแต่ทหารเขาเรียกว่าพลจัตวาพลเรือจัตวาพลอากาศจัตวาพลตำรวจจัตวามันมีจัตวาเนาะตอนนี้ก็เป็นพันเอกพิเศษไป
ครับ
นะคะแต่ก่อนมีพลจัตวาไปเรียนก็คือพวกยังเติร์กจะขึ้น ต่อมาก็มีการให้เอกชนไปร่วมด้วยเห็นว่าอ้าวถ้ามีเอกชนด้วยบางทีมันจะจะเอาเอกชนมาเร่แรงร่วมใจกันทั่วประเทศได้เรียกว่าอันแรกเรียกว่าวปอถูกไหมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนี่เป็นการตอบคำถามที่คนถามพี่ตุ๊กมากมายก็มาฟัง อ่า YouTube อันนี้เลยนะคะต่อไปเรียกว่าปรอคืออ่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรัฐร่วมกับเอกชน
อืมวปอ
อ๋อ ก็เป็นปรอ
ปรอ
วปอพี่ตุ๊กวปอห้าห้า
ครับ
ที่ตลกที่สุดเนี่ยนะแต่เป็นปรอ่าปรอยี่ห้าแต่เป็นวปมหกอ่าวปอคืออะไรวปมรุ่นพี่ที่เข้ามาพี่หนิดกับพี่แดงเนี่ย มาเป็นปรอเอ่อวปมหก เออวปมห้าพี่ตุ๊กเป็นปมหกคือสมัยน่าจะเป็นท่านนายกทักษิณนะมองว่าพวก นักการเมืองเนี่ยก็น่าจะมีส่วนร่วมเข้าไปฟังด้วยจะได้คิดเป็นแนวทางเดียวกันเขาเรียกว่า synchronize กัน คิดเป็นองค์รวมนะไม่ใช่นิมนต์ทุกองค์ที่วัดนะ เหมือนที่พูด
ครับ
นะคะก็คือคิดเป็นองค์รวมคืออ่า combine idea ให้มันแบบดูร่วมเขาเรียกว่าประสานจุดต่างสมานจุดร่วมภาษาใหม่อะเนาะก็คือคิดเป็นแนวเดียวกันเพื่อประเทศชาติของเราประเทศชาติไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นของเราทุกคนถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ตามที่ท่านผู้นำพูดท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็เลยเป็นปรมก็เลยเอาพวกเอ่อ ที่เป็นการเมืองเข้าไปด้วยคราวนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ให้ปิดเรื่องการเมืองไม่รับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็มาเปิดใหม่ มาเปิดใหม่บรวปมสี่หายไปวปมห้าก็มาเป็นรุ่นพี่ดิดพี่แดงนี่แหละ ที่มาวันก่อน นะคะแล้วก็ท่านก็นั่งรถไฟความเร็วสูงไปวังเวียงไปหลวงพระบางสิบสองปันนาแล้วไปคุนมิง ป่านนี้กำลัง <laughs> กำลังวุ่นวายอยู่คุนมิงมั้ง
ครับ
นะคะคราวนี้ เราก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีมีสามโรงเรียนอ่ามันไม่ได้มีอันเดียวหนึ่งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรอันนี้สามสิบเจ็ดไร่นะค่า ก่อสร้างประมาณสองร้อยกว่าล้านนะคะ อันนี้ก็ใช้เงินเยอะขึ้นแล้วนะคะมีสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงและอันสุดท้ายคือโรงเรียนเสนาธิการทหารโรงเรียนเสนาธิการทหารนี้ก็คือพวกพันเอกอะยังไม่ใช่นายพล
ครับ
แต่คนจะเข้า วปอจะต้องเป็นพันเอกพิเศษหรือพลจัตวาหรือพลตรีเป็นต้นไปหรือรองอธิบดีระดับเรียกว่าหรือเป็นเลขารัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างของพี่ตุ๊กก็ ไปในไปในโควต้าพิเศษ <laughs> บางทีคนคิดว่าพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กอยู่ทั้งท่องเที่ยวอยู่ทั้งอุตสาหกรรมไปในนามสภาอุตสาหกรรมไหมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไหมสภาหอการค้าไม่ไม่เลยครับเป็นทั้งสามอันแต่ไปในสายท่านขวัญแก้ววัฒโนไทยสายสายวังส่งไป พิเศษไม่ได้ส่งมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองห้า สองห้าสองห้าก็มาส่งอีกทีสองห้าห้าห้าอีกสามสิบปีเนาะนะคะคราวนี้กลับมาถึงเรื่องนี้ก็คืออ่าบุคลากรของประมาณ คนอยากจะถามว่าไปเรียนเสียตังค์เท่าไหร่คุณออนไม่ถามเลย ถามก็ได้
ครับก็ก็อยากจะถามอยู่เพราะว่าวปอเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใฝ่ฝัน นะฮะ
ฝันไฟฝันไฟ
<laughs> ครับเป็นไงฮะค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยฮะ
ค่ะแต่พี่ตุ๊กไปเรียนเนี่ยนอกจากไม่มีแล้วคือมันจะเป็นงบของกระทรวงกลาโหมงบกองกองกองบัญชาการกองทัพไทยหรือที่เราเรียกว่ากองบัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
ที่ลาวก็มีนะกองเนี้ย
อื
ชื่อกองบัญชาการทหารสูงลิ่ว
ม อ่าฮะ
สูงสูงกว่าเราสูงลิ่วเลย
<laughs> ครับ
<laughs> นะกองบัญชาการสูงสุด อ่าทางมปอเนี่ยทางกองบัญชาการทหารสูงสุดนี้ตั้งงบประมาณไว้เพื่อพวกเราสองร้อยแปดสิบชีวิต คนละสองล้านบาท เมื่อพี่ตุ๊กไปเรียนเนี่ย
อืม
ถ้าพี่ไม่นอนคนเดียวพี่ไม่นอนคนเดียวแล้วพี่กลัวพี่นอนกับเพื่อน แชร์กับเพื่อน
ครับ
แปลว่าเขาให้เราเปิดบัญชีธนาคารทหารไทยตอนนี้กลายเป็น
อืม
ที ที บี ไปแล้ว แล้วถ้าเราไม่ได้นอนคนเดียวเงินเราจะเหลือเขามีเบี้ยเลี้ยงให้ พี่ตุ๊กได้รับตังค์ เข้าบัญชีด้วย
อืม อ่าฮะ
เก๋ไหมเก๋มาก
ครับ อ่าฮะ
เก๋มากไม่น่าเชื่อนะคุณออนนอกจากไม่เสียเงินสักบาทล่ะเขามองว่าเราเนี่ย เราจะต้องทำประโยชน์ชาตินะเราเป็นหนี้บุญคุณของแผ่นดินเราต้องทำประโยชน์ชาติเราเอาเงินของงบประมาณแผ่นดินไปเรียนเราต้องทำประโยชน์ชาติให้ได้กลับมาต้องคิดเพื่อชาติ
ครับ
ออกจากนั้นมาก็จะเป็นวปอส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้นำประเทศเนาะอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นวปห้าห้ามีวปห้าศูนย์คือทุกห้าปีจะสังเกตว่ามันเป็นเหมือนกับ ตัวเลขอะไรบางอย่างทุกห้าห้าคือดาวพฤหัส บวกไปทุกห้าเนี่ยจะเป็นจะเป็น เอ่อรุ่นที่ค่อนข้างโตนะรุ่นหนึ่งเขาก็โตแต่เราก็ก็ก็โตโตโตมากกว่านิดนึงอะไรเงี้ยอย่างรุ่นห้าศูนย์มีใคร
ครับ
คุณออสนึกออกไหมมีใคร
<laughs> ไม่ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไง
อืมครับครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็พี่เจี๊ยบอะไรพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์โอ้เยอะแยะตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบสอง
นะฮะ
วปห้าศูนย์
ครับนิดนึงครับผมเรื่องของ อ่าการไปเรียนหลักสูตรเนี้ยตัวเลขแต่ละคนที่ที่ใช้งบประมาณของทางราชการไปถึงสองล้านบาท
พี่ว่าน่าจะประมาณีล้านหนึ่งอ่ะแต่ว่าพี่คิดว่ามันน่าจะสองล้านละตอนนี้
ม ล้านหนึ่งครับ มีมีข้อแม้ไหมฮะหรือว่ามีเงื่อนไขไหมฮะว่าออกมาจะใช้ทุนอะไรยังไงหรือว่าจะต้องทำงานอะไรยังไงให้กับทางราชการหรือว่าทางทางหน่วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่มีนะแต่พี่ตุ๊กแอบคิดว่าน่าจะมี
ไม่มีใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะว่ามี หลายคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นหรือรุ่นพี่ตุ๊กก็ดีเนี่ยที่ไปเรียนแล้วออกมาลาออกแล้วไปที่อื่น
อืม
จริงๆมันน่าจะเป็นใช้ทุนนะคุณอ้อทำห้องทำดีมากต้องยกนิ้วให้สองนิ้วเลย
ครับ
ยกนิ้วโป้นะสองนิ้วนิ้วชี้ด้วย
อืม ครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะเพราะว่ามันเป็นเงินนะ
นะฮะนักนักเรียนไปเรียนก็ยังมาใช้ทุนสองปีเป็นข้าราชการในกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆเงี้ย
คุณออกมา โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากพี่ตุ๊กเนี่ยอยากจะพูดคำนี้จังเลยอยากจะแบบแอบเขียนกระซิบให้คุณออสพูดแต่คุณออสฉลาดถามก่อนเลยเนี่ยดีมากอย่างน้อยนี่คุณต้องใช้ทุนประมาณ มันเป็นล้านดิ
ครับ
แต่ตอนนี้น่าจะเป็นสองล้านแล้วเพราะเราเราไปเรียนอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยมันจะมีสิบหมู่นะหมู่ชื่อแปลกๆมันจะมีสองขากับสี่ขา
อืม
ของพี่ตุ๊กเป็นสองขาพี่ตุ๊กเป็นนกขแมวไม่ใช่นกฮูกนะน้อง
ครับ อ่า
นกขแมว
<laughs> ครับ
นะคะอย่าง เออ เราไปเมืองนอกเนี่ยเราก็จะมิกซ์หมู่แล้วก็ไปเมืองนอกก็จะมีสิบสายพี่ตุ๊กในสายไปสายเยอรมันเช็กแล้วก็ต่อด้วยออสเตรียด้วยก็ไปแถมออสเตรียพี่ไปกับผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านพลพลเอกพรพิพัฒน์เบญจศรีกับผู้บัญชาการทหารเรือพลเอกเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เนี่ย ก็ก็ไปกับหลายท่านนะกับท่านอธิบดีกรมศิลปากรท่านอนันต์ชูโชติ ท่านอ่ะปลัดกระทรวง เอ่อ แรงงานที่เพิ่งเกษียณเนี่ยท่านบุญชอบสุธรรมนัสกุลแล้วก็อีกหลายท่านเลยที่ที่ที่พี่ตุ๊กไปด้วยสายเนี่ย เราแค่ไปเมืองนอกนี่ก็หลายตังค์แล้วนะพี่ตุ๊กคิดว่าน่าจะใช้ทุนนะ
อืมครับ
อย่างเอกชนนี่พี่ตุ๊กออกมานี่พี่ก็รีบไปทำงานช่วยสนชช่วยอะไรจริงๆตั้งแต่ตอนนั้นก็ทำมาตลอดนะ
ครับ
อุทิศตนแล้วก็ไม่เคยรับ เบี้ยเบี้ยอะไรค่าใช้จ่ายเลย อุทิศคืนตลอดเพราะว่าทางหลวงเขาก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมนั่นแหละก็รุ่นพี่ตุ๊กน่าจะมีน่าจะมีปลัดกระทรวงสิบหกคนนะ
ครับ อืม
มีเอ่อเลขาธิการรัฐสภาอยู่หมู่บัวนะพี่แป๊วเนี่ยเก่งมากคุณพ่อท่านเคยเป็นวรารัตน์อติแพทย์เนี่ยคุณพ่อท่านเคยเป็นหัวหน้าศาลหนองคายท่านกับคุณแม่ตามมาเยี่ยมเลยแล้วก็มีเยอะอยู่เยอะอยู่ควรใช้ทุนควรใช้ทุนเป็นคำถามที่สุดยอดดีเด่นแห่งปีเลย
ครับ ครับ อ่าขอบคุณครับ <laughs>
ค่ะ ไม่ควรใช้เพราะมันใช้เป็นตังค์เหมือนกัน แล้วกว่าจะได้เดี๋ยวยากมากพี่เนี่ยวิ่งตับแลบหรือฝุ่นคลุ้งเลยเผอิญ
อืม
อ่า คุณแม่พาไปเจอคุณพ่อขวัญแก้วอะค่ะท่านก็ ให้ความกรุณาตั้งแต่เล็กๆเลยท่านมีลูกชายสองสองคน
ครับ
แล้วก็ไม่มีลูกสาวท่านก็จะมาดูแลมูลนิธิโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสี่กับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเราดังมากนะ
ครับ
นี่พี่ลืมบอกว่าโรงเรียนราชประชาสิบสี่กับยี่สิบเจ็ดเนี่ยตอนที่ วารเออ วารสารอะไรอ่ะ เอ่อสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนี่ได้ที่หนึ่งที่สองหมดเลยนะ
อืมครับ
พี่บอกเขาบอกว่า เราไม่ต้องการที่หนึ่งที่สองที่นี่คุณต้องไปเอา ที่ของประเทศมาให้พี่ต้องการถ้วยเอามาแขวนไว้ที่หนองคายนี่แหละ
ครับ
เก่งมากเลย
อืม
เด็กราชประชาเป็นเด็กโรงเรียนประจำนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กยากจนด้วยเขาก็ตั้งใจอ่ะแต่พี่กำลังคิดว่าเออลืมเล่าให้ฟังว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ตั้งธงเอาไว้เราเรียกประชุมสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดหนองคายและสมาคมผู้นำสตรีผู้นำชุมชนไทยแล้วว่า เราจะมีการเลือกแม่ดีเด่นเก้าสิบสองรางวัลนะคะ แม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดหนองคายแล้วก็แม่ดีเด่นกิตติมศักดิ์ก็คือแม่ที่ไม่มีทะเบียนบ้านจังหวัดหนองคายแต่ว่าลูกทำคุณประโยชน์หรือตัวเองทำคุณประโยชน์ให้จังหวัดหนองคายก็จะมีเยอะในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แต่ว่าไม่รู้ท่านผู้ว่าจะว่างกับเราไหมเดี๋ยวทำหนังสือไปยื่นวันนี้เพราะฉะนั้น เออเออเด็กๆที่มาเนี่ยอยากจะให้ทราบว่าอยากให้พ่อแม่แม่เนี่ยภูมิใจนะอย่างเด็กที่มาสอบเอ่อ สารานุกรมไทยเนี่ยได้เนี่ย ได้รางวัลเนี่ยเด็กราชประชาหรือเด็กอื่นๆนะโรงเรียนอื่นๆมีแต่โรงเรียนนอกเมืองนั้นที่ได้เนี่ยแล้วก็มีโรงเรียนบ้านเราก็จะมีอ่าปทุมเทพได้แล้วก็มีอนุบาลหนองคายก็ได้เก่งนะแล้วก็อะไรนะอีกอันหนองคายวิทย์นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อื่นๆก็ได้ เด็กที่ได้รางวัลเหล่านี้เนี่ย พี่ก็จะให้แม่ได้รางวัลเหมือนกันในฐานะที่ลูกทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินคือทำให้หนองคายมีชื่อเสียง
อืม
ก็ก็ให้นะคะ
ครับ
มาเลยถ้าเกินกว่านั้นก็ก็ก็ให้ค่ะให้หมดท่านผู้ว่ายินดีเซ็น ท่านผู้ว่าใจดีมากเลยเพิ่งทราบว่าท่านผู้ว่ามาจากกรมที่ดินนะ
ครับ อืม
คนที่บอกพี่คืออธิบดีกรมที่ดินนี่ท่านลาออกไปละท่านชยาวุฒิจันทรพี่เพิ่งสำเร็จธรรมาภิบาลที่ดินระดับสูงรุ่นที่หนึ่งไปโดยท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ยไป
ครับ
มอบเกียรติบัตรให้เราวุฒิบัตรให้เรา
ครับ
แล้วก็ท่านก็กัดเข็มให้พี่คนเดียวร้อยแปดสิบคนท่านเลยบอกว่ากัดให้ทุกคนเดียวละร้อยแปดสิบคนกัดตรงสามทุ่มอ่ะ
อืม
<laughs> เยอะจัด
ครับ
นะเป็นคำถามที่ดีมากเพราะฉะนั้นวิไลป้องกันราชอาณาจักรจะมีเข็มสวยมาก
อืม ครับ
ชื่อเข็มรัฐาภิรักษ์พี่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนออกแบบนะแต่เป็นอะไรที่สวยจริงๆนี่ไงเข็มเนี่ยเห็นไหม
อืมครับ
เข็มรัฐาภิรักษ์แล้วก็จะมีนิตยสารที่ชื่อรัฐาภิรักษ์ด้วยตอนนี้พี่เรียนปรมยี่สิบสามเป็นประธาน วิชาการก็จะมีรองประธานวิชาการนะคะชื่อท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสิทธิ์ พจนาจารุวิทย์แต่เราเรียกท่านว่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนี่สนุกสนานมากได้ รับเชิญจากท่านสมยศสมพล พลโทสมยศฉันทวรรักษ์ผู้อำนวยการ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรให้เป็น นะคะ เอ่อกองบรรณาธิการวารสารรัฐาภิรักษ์
ครับ
เพราะท่านเก่งเนี่ยพี่ก็ภูมิใจเพื่อนมากมาก นะคะวันนี้เหลืออีกสี่นาทีมันมีเรื่องอะไรอีกเนาะวันนี้เร็วอ้าวเป็นข้าราชการ คุณคุณออสไม่ถามเลยว่าใครจะได้เข้าเรียนบ้าง ถามเลย
<laughs> ครับก็ก็ได้คำตอบตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นระดับรองอธิบดีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมฮะแล้วก็ อ่าภาคเอกชน จากสาขา อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ขออ่านตรงนี้นิดนึงนะมันสำคัญเพราะว่าบางคนก็เล็งรออยู่นะพี่อยากจะบอกว่าการสมัครวปอจะสมัคร
เชิญครับเชิญครับ
ไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภา
อืม
และอย่าคิดว่าสามสิบเอ็ดพฤษภาคือสามสิบพฤษภา ตลกไหม พี่เกือบไปแล้วนะ
ครับ
พี่ไปสมัครสามสิบพี่คิดพี่มีสามเอ็ด แล้วสมัครตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไม่ใช่สี่โมงครึ่งนะ
ครับ
พี่ตุ๊กไปเอ่อสี่สามโมงห้าสิบแปดนาทียื่นปั๊บเขาสแตมป์เขาบอกพี่คนสุดท้ายครับอ้าวทำไมอ่ะอ๋อเราปิดสี่โมง
อ่า
เอออย่าให้หลุดนะน้อง
ครับ
เอออันเนี้ยคนไม่รู้นะแล้ววันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤษภา ไม่ใช่สามสิบเอ็ดเด้อ
อืม ครับ
แล้วก็แปดโมงเช้าเพราะว่าทหารเขาเข้าแถวไง
อืม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
ครับ
กี่โมง
แปดโมงเช้าครับ
แปดโมง เพราะนั้นจะเลิกกี่โมง นับไปก็สี่โมงเย็น
สี่สี่โมงครึ่งสี่โมงสี่โมงเย็นนะฮะ
สี่โมงเย็นเด้
นะราชการเขาสี่โมงครึ่ง
แต่แต่ราชการเข้าแปดโมงครึ่งอะ
<laughs> อ่า
ทหารต้องมา ระเบียบแถว เข้าแถว ถูกไหมคะ จะไปผิดเดี๋ยวหายไปครึ่งชั่วโมงคือตกไปปีต่อไป
อืมครับ
พี่ตุ๊กหลุดไปสองสองนาทีเกือบไม่ได้นะอ้าวในในปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองจึงได้เปิดหลักสูตรป้องกัน การป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมกับเอกชนหรือปรอ
ครับ
เปิดเมื่อปีสามสองดังนั้นปีสองพันห้าร้อย อ่าสองห้าห้าห้าพี่จะเป็น ปรอยี่ห้า วปมหก
ครับ
ของการเมืองหก ก็จะมีเพื่อนที่เป็น รัฐมนตรีอย่างพี่แดงเนี่ยเข้ามาเป็นพี่แดงผู้ชายคนหนึ่งนะอ่ามาเป็นมามาเรียนด้วยเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งเพื่อให้เกิดการพัฒนาเจ้าของกิจการผู้บริหารได้รับเข้าร่วมภาครัฐเอกชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และวปมได้เพิ่มนักการเมืองเข้ามา แต่ว่า เอ่อ ในการกำหนดการพิจารณาก็คือถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนต้องเป็นระดับ ระดับสูงเทียบเท่าขึ้นไป บางคนอาจจะเป็นผู้อำนวยการหรือเลขารัฐมนตรีก็ได้นะ
ครับ
สมมติว่าเลขาผู้อำนวยการสำนักเลขารัฐมนตรีเนี่ย ใช่ไหมหรือรองอธิบดีขึ้นไป นะคะผู้ตรวจราชการได้แน่นอนรองปลัดกระทรวงได้แน่นอนถ้าเป็นข้าราชการทหารจะต้องมียศระดับพันเอกนาวาเอกนาวากาศเอก รับเงินเดือนอัตราในอัตราพันเอกพิเศษนาวากาศเอกพิเศษนาวาเอกพิเศษ เพราะมันไม่มีพลจัตวาไง
ครับ
แต่ก่อนคือพลจัตวาตอนนี้กลายมาเป็น นาวากาศเอกพิเศษนาวาเอกพิเศษนาวา นาวาเอกพิเศษถูกไหมฮะถ้าเป็นข้าราชการตำรวจล่ะต้องระดับพันตำรวจเอกที่ได้รับอัตราเงินเดือนพันตำรวจเอกพิเศษขึ้นไป
อืมครับ
ถูกไหมฮะพี่ตุ๊กก็เป็นมปอห้าห้า ปรอยี่สิบห้า
ครับ
วปมหก โอเควันนี้เก้าโมงละงั้นก็จะฝากท่านผู้ฟังตั้งแต่บัดเพียงเท่านี้นะคะอยากให้ช่วยกันสมัครออกมา
ครับ <laughs>
ในแม่ดีเด่นเอามายื่นที่ที่นี่ได้ไหมสวท รับให้หน่อยเนาะ
อืม ได้ครับครับครับ
อาจจะใกล้บริเวณนี้นะคะกราบขอบพระคุณที่ให้มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับครับ
กราบขอบพระคุณท่านจอมพลป.พิบูลสงครามท่านผู้นำประเทศไทยแล้วก็พระสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะพระราชชนนีพันปีหลวงที่ทำให้มีวปอวันนี้ให้เราร่วมใจรัฐเอกชนและด่านการเมืองพัฒนาประเทศไทยไทยของเราให้ยั่งยืนตลอดไปชั่วกาลปาวสานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาเราสักคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ